สวัสดีค่ะ วันนี้จะไปเก็บผักกาดสนิมผักป่านอร์เวย์ผักกาดสนิมฝรั่งถอดยอดออกใหม่ๆอวบๆงามมากเลยค่ะ
อันนี้เป็นผัก กวางตุ้ง ผักกาดสนิมค่ะเพื่อนๆกำลังออกค่ะ จะเก็บสักกำหนึ่งค่ะ ดอกตุ่มๆอยู่เลยค่ะ อ่อนมากค่ะ ถึงดอกเหลืองแล้วก็กินได้ค่ะ กอหนึ่งนี่ก็กำหนึ่งแล้วค่ะ บางทีกอใหญ่ๆนี้ กอหนึ่ง 2-3 กำเลยค่ะเพื่อนๆกำลังออกใหม่ค่ะ ให้ดูผักต้นนี้ค่ะเพื่อนๆ ผักกาดสนิมค่ะ กอใหญ่มากเลยค่ะ ดูยอดมันสิคะอ้วน อ้วนมากเลยค่ะ กอเดียวโอ้โห กอเดียวกินได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะเพื่อนๆ เอานี้อีกสักกอหนึ่ง โอ้ย นี่ยอดมันนะคะเพื่อนๆยอดเดียวค่ะ โห ดูสิคะ กอใหญ่มากเลยค่ะ กอละครอบครัวค่ะเพื่อนๆ เก็บใหม่ๆกินใหม่ๆจอกหวานค่ะ อันนี้กินดีค่ะ อุ้ยนะ โหเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ อุ้ย พอแล้วค่ะเพื่อนๆพอแล้วค่ะ <laughs> กำนี้กำเดียวก็พอแล้วค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเก็บเมื่อกี้นี่กำหนึ่ง เก็บ2กอก็2กำเอาเฉพาะใหญ่ๆอวบๆค่ะ มีอีกยอดหนึ่งเสียดายจัง โอเคค่ะ ไปค่ะ พอแล้วค่ะ ผักกาดสนิม ไม่ต้องซื้ออะไรเลยค่ะ ไม่ต้องซื้อผักอื่นเลยค่ะ ผักกาดสนิมค่ะเพื่อนๆ ได้มากำหนึ่งค่ะ กำเดียวนี้ก็พอแล้วค่ะเพื่อนๆ กอหนึ่งกินได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ อันนี้ยอดอ่อนๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ยอดหนึ่งนะคะ ยอดใหญ่มากเลยค่ะ งามมากเลยค่ะ ยอดใหญ่อวบออกใหม่ เพิ่งจะถอดยอดค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามชม ให้กำลังใจยายเพ็ญค่ะ เจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากช่องด้วยค่ะ ยายเพ็ญนอร์เวย์คนไทยในต่างแดนค่ะ